ตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับ สมาธิ ของ ฌาน ที่เรียกว่ารูปฌาน และสมาธิ ในทางพระพุทธศาสนาที่เรียกว่ารูปฌานเหมือนกัน มันมีอะไรแตกต่างกัน ที่มีอะไรแตกต่างกันนั้นก็อยู่ที่การที่ เราเอาตัวไปทำกับ ไม่เอามีตัวตนไปทำนี่แหละ การที่คนเราเอาตัวตนไปทำเอาตัว ตนไปฝึก เช่นฝึก สมาธิอันเป็นสมถกรรมฐานหรือว่ากรรมฐานเกี่ยวกับอารมณ์ ทั้ง40อย่างนั่นน่ะ สมาธิแบบนั้นน่ะ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรานั้น ได้เขาเรียกว่า ได้ฌาน อาจจะมีเมตตา อปมัญญาอาจจะมีกรุณาอปมัญญาอาจจะมีมุทิตาอปมัญญาอาจจะมี อุเบกขาอปมัญญาแล้วตายแล้วได้ไปเกิดเป็นรูปภพ ในสวรรค์ชั้นฟ้าในสุคติโลกสวรรค์ แต่การที่ได้ฌานใน เป็นปฐมฌานก็ดีทุติยฌานก็ดีตติยฌานก็ดีจตุตถฌานก็ดีซึ่งองค์คุณน่ะเหมือนกัน องค์คุณเหมือนกันการปฏิบัติเหมือนกันแต่การวางจิตไม่เหมือนกัน การวางจิตตัวเนี้ยเป็นการวางจิตแต่ละขณะแต่ละขณะที่เห็น ไม่มีตัวตนไปอยู่ในนั้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อการไม่มีตัวตนไปอยู่ในนั้นเนี่ยก็คือเห็นแล้ววางเลย เช่น เห็นความคิดแล้ววาง เห็นการนึกที่เป็นมโนภาพแล้ววางตรงนั้นเลย เห็นการ อารมณ์ที่เป็นชอบชังเฉยแล้ววางตรงนั้นเลย หรือแม้แต่อาการรับรู้ตัวนี้แหละที่เรียกว่ามีเราไปรู้หรือว่ามีเราไม่ไปรู้เนี่ยแม้แต่อาการรับรู้ก็วางเหมือนกัน ซึ่งต่างกับ ฌานที่เป็นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานซึ่ง ของฤาษีชีไพรซึ่งจะทำให้ไปเกิดเป็นพรหมนั้นพวกนี้ เขาได้ ฌานก็จริงแหละมีการอุเบกขาก็จริงแหละแต่เขายังมีตัวตนอยู่แต่ในทางพระพุทธศาสนานั้น ได้ฌานที่เป็นจตุตถฌานเหมือนกันอุเบกขากับเอกตาได้จิตรวมเป็นหนึ่งเหมือนกันแต่ไม่มีตัวตน ที่จะไป ยึดในนั้น